ฝากก่อน
ได้ครับ
ครับ
ก็วัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยนะครับเราก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่เราต้องการให้มันเกิดธุรกิจเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับคำว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยสองแห่งเนี่ยคำว่าวิสาหกิจเนี่ยเรามีหน้าที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว แต่เป็นธุรกิจของรัฐนะครับแต่เราก็ไม่ได้หวังกำไรนะครับ แต่เราต้องการให้ปลายทางของเราก็คือพี่น้องประชาชน ชาวเกษตรกร ชาวประมงเนี่ยเขามีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืน เราเป็นหน่วยงานของรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาศัยความเป็นจุดแข็งของรัฐเนี่ยเราก็มาร่วมมือกัน เพื่อให้เกิดวัตถุประสงค์ในการทำธุรกิจที่เป็นธรรมนะครับ เกิดการค้าที่เป็นธรรมคำว่าเป็นธรรมเนี่ยก็คือให้เกษตรกรเนี่ยเขา ไม่มีสินค้าที่ต้องถูกขายไปในราคาที่ถูกบังคับขายในราคาที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เราช่วยพยุงราคาโดยการหาตลาดให้เขานะครับ แล้วก็จัดส่งช่องทางสินค้าที่สะอาดนะครับ สดสะอาด ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ ในราคาที่เป็นธรรมครับ ก็ส่งสินค้าไปประมาณ 50 ตันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าได้องค์การตลาดเข้ามาช่วย แล้วเราก็ดีลกับทางรัฐวิสาหกิจที่ต่างประเทศไว้แล้วนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับ G2G นะครับ แล้วก็อาศัย government เนี่ยแหละ รัฐบาลเนี่ยแหละ ภาครัฐ 2 ประเทศเนี่ยคุยกัน แล้วก็นำสินค้าเข้าไปให้ถูกต้องนะครับ ผ่านระบบศุลกากร แล้วก็ผ่านระบบของการนำเข้าส่งออกที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำให้สินค้าเนี่ยถึงมือผู้บริโภค เน้นย้ำว่าเป็นเรื่องของสดสะอาดและปลอดภัยในราคาที่เป็นธรรมครับ
เป้าหมายขององค์การตลาดเองเนี่ยเราหาช่องทางจำหน่ายอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับ โอกาสที่เรามีช่องทางที่จะช่วยเหลือเกษตรกรมากขึ้นเนี่ยเราก็จะไปทุกช่องทางนะครับทีนี้จากเดิมเนี่ยซึ่งเราอาจจะมีตัวเลือกอยู่ค่อนข้างจำกัดนะครับพอมาคุยกับท่านผอ.องค์การสะพานปลาเนี่ยเราก็มีช่องทางเพิ่มมากขึ้นทีนี้พอช่องทางเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็หมายถึงเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือเกษตรกรมากขึ้นเป็นช่องหนึ่งที่ทำให้เขาทำธุรกิจได้ถ้าพูดภาษาพื้นๆนะครับเราขยายได้เขาขายได้เพิ่มนะครับเราอำนวยความสะดวกเขาในส่วนไหนได้เราก็ทำตามภารกิจเราของความเป็นรัฐวิสาหกิจความคล่องตัวมันจะมีมากกว่าระบบรัฐปกตินะครับอันนี้เราก็ยินดีที่จะทำแล้วก็อยากที่จะร่วมมือกับท่านผอ.ขยายเรื่องนี้ไปให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมีกำลังความสามารถนะครับในเรื่องนี้อย่างเช่นครั้งนี้ครับวงเงินก็จะเริ่มจาก8ล้าน21ล้านแล้วก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆตามรอบหมุนของการซื้อนะครับก็เราก็พยายามทำตัวนี้ให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรมากที่สุดนะครับก็ซึ่งเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วครับ
เราจะเห็นรูปธรรมของการ MOU ครั้งนี้เนี่ยในระยะใกล้เนี่ยมันจะเห็นผลอะไรยังไงบ้าง
วันนี้เป็นเรื่องของลงนามในสัญญาแล้วนะครับ MOU เราทำในเมื่อมิถุนายนนะครับทีนี้ก็จะเห็นผลแล้วว่าสินค้าที่เราได้ช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยไม่ว่าทางองค์การสะพานปลาเป็นผู้หามาแล้วองค์การตลาดเนี่ยเป็นผู้ที่จะจัดจำหน่ายอย่างยกตัวอย่างวันนี้เราจะเริ่มที่กรุงเทพก่อนนะครับแล้วท่านลองคิดดูว่าทั่วประเทศเนี่ยจะมี ปริมาณความต้องการมากขนาดไหนนะอันนี้เป็นโอกาสของทั้งสองหน่วยงานที่เราจะได้พัฒนา แล้วก็ทำตามนโยบายของทั้งสองกระทรวงอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ มันมีโอกาสอีกเยอะ คือถ้าเราทำได้ครบทุกจังหวัดเนี่ยก็เรียกว่ามันไม่รู้จะทำไหวหรือเปล่าอะกับกำลังความสามารถเราที่เรามีนะครับ เพราะว่าหน่วยงานจากองค์การสะพานปลาเองเนี่ยอยู่มานานแล้วองค์การตลาดก็อยู่มานานแล้ว แต่ด้วยกำลังของคนเนี่ยเราไม่ได้มีเยอะนะครับอย่างองค์การตลาดเองเนี่ยเรามีไม่ถึง100 คนนะครับกับศักยภาพที่ต้องขยายไปทั้งประเทศเนี่ยถ้าพูดคำนี้ผมไม่แน่ใจว่า 5 ปีจะเสร็จหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้มากที่สุดเท่าที่กำลังเรามีได้ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ถึงต้องอาศัยกับองค์การสะพานปลานะครับซึ่งมันมีเครือข่ายครอบคลุมค่อนข้างกว้างขวางอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าประสงค์ที่เราอยากจะทำครับ
เรื่องของประชาสัมพันธ์นะครับเราก็มีช่องทางทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็เว็บไซต์อันนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าสมัยใหม่นี้เขาก็ดูทาง TikTok เป็นหลักนะครับดูทางโซเชียลเป็นหลักเราก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับที่เป็นช่องทางให้ผู้บริโภคเนี่ยเขารับรู้นะครับรับรู้ถึงกิจกรรมตรงนี้ที่เรามีร่วมกัน ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านอยากจะเสริมอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
อ๋อครับก็เสริมเพิ่มเติมท่านผอ. บอสกล้องเนี่ยนะครับนะครับผม เสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเราเป็นรัฐวิสาหกิจเล็กๆทั้งสองแห่งเนี่ยนะครับก็สเกลก็ไม่ได้ใหญ่ถ้าไปเทียบกับรัฐวิสาหกิจใหญ่ๆอย่างการไฟฟ้าหรือปตท.อะไรนี่ก็คนละลีกกันนะครับแต่สำหรับเราทั้งสองหน่วยงานเนี่ยนะครับก็ฝาก ไว้3คำนะครับไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทันครับ
ขอบคุณครับครับ